จออะไรทำไมมันถูกจนน่าตกใจ สวัสดีครับ ผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้เรามาอยู่กับจออีกแบรนด์หนึ่งครับ เป็นแบรนด์ใหม่ มันคือ SKYWORTH ครับ จอตัวนี้มาในรุ่น F24B33F นะครับ จอตัวนี้ครับเป็นจอขนาด 23.8 นิ้วครับ ปัดเศษไปก็เป็น 24 นิ้วแล้วกันเนาะ และราคาของมันครับถูกมากๆ แต่ก่อนไปรู้ราคาดูสเปคกันก่อนครับ 24 นิ้ว IPS 100 Hz อ่ะ ราคาประมาณนี้ปกติในตลาดทั่วไปขายเท่าไหร่ครับ 4,000 กว่าบาท ถูกไหมฮะ บอกเลยว่าซื้อจอคุ้มค่าทุกราคาที่เดว่าไอภาษานครับ จุดเด่นของจอตัวนี้ครับ คือราคาที่ถูกแล้วเนี่ย refresh rate 100 Hz นะครับ สามารถใช้งานได้สบาย ๆ เลย แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าจอตัวนี้ไม่ใช่จอ gaming นะครับสำหรับเกมเมอร์คนไหนเห็นสเปคแล้วสนใจอยากจะเอาไปเล่นเกมนะ แต่ถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ว่าค่า OC response time ของมันอยู่ที่ 14 millisecond นะครับ ซึ่งการตอบสนองก็อาจจะสู้หน้าจอ gaming แท้ๆไม่ได้นั่นเองนะครับ แต่จอตัวนี้ครับข้อดีของมันคือมีราคาถูก และสามารถใช้เป็น monitor รองได้นะครับ ซึ่งกรณีที่คุณใช้งานร่วมกับหน้าจอ notebook แบบ ultra thin นะครับ เช่น MacBook หรือว่าเจ้า Lenovo Yoga หรือ notebook สไตล์นี้นะครับ ที่พอร์ตเชื่อมต่อน้อยๆ โดยส่วนมากจะให้ Type-C มาไม่มีพอร์ต HDMI อะไรพวกนี้เนี่ย คุณสามารถเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Type-C ได้นะครับ และ notebook แบบ ultra thin สมัยนี้นะครับ จะมาพร้อมกับหน้าจอที่แบบมี refresh rate สูงๆแล้วนะครับ อย่างจอตัวนี้เนี่ยมี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ถ้าเราใช้ 2 หน้าจอ หน้าจอ notebook เป็นหน้าจอหลัก หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอรอง การที่เราใช้หน้าจอ 2 หน้าจอมองสลับกันไปสลับกันมาเนี่ย ถ้ามันมี refresh rate ต่างกันเยอะ อย่างจอตัวนี้ 120 Hz ตัวนี้ 60 Hz เวลาใช้งานมันจะทำให้รู้สึกลายตา สายตามันปรับความลื่นไหลไม่ทันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า notebook ตัวนี้หน้าจอ 120 Hz และตัวนี้ 100 Hz อัตรา refresh rate หน้าจอไม่ได้ต่างกันมาก ดังนั้นการใช้งานก็จะสบายตากว่า ตาไม่ล้าและปรับตัวได้ไวนั่นเองนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานเป็นหน้าจอรอง หรือเป็นหน้าจอหลักที่ไม่เน้นการเล่นเกม แต่ถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นได้แน่นอนถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องค่า response time นะครับ เล่นแบบเกม The Sim เกม MOBA เกมที่ไม่ต้องการความลื่นไหลมาก อย่างเช่นเกม FPS เนี่ย จอตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับเพราะค่า refresh rate ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวกับราคาค่าตัวที่ถูกมากนั่นเองนะฮะ ส่วนเรื่องการดีไซน์นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นจอที่มีความ slim มากน้ำหนักแค่ 3 โลและบางเฉียบมากๆนะฮะ panel จอเป็น IPS นะครับ และขนาดขอบจอนะครับ เป็นจอที่มีขนาดบางมากกรอบเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะฮะ และขอบดำด้านล่างขนาดเล็กนิดเดียวครับ มีโลโก้ SKYWORTH นะครับ ส่วนขาตั้งจอต้องบอกเลยว่าทรง slim ไม่เคยเห็นที่ไหนนะฮะ เป็นทรงรูปตัว T ปกติเราจะเป็นขาที่เป็นทรงบูมเมอแรงนะครับ การดีไซน์ขาตัวนี้โอเคแหละ มันดูเรียบเข้ากับตัวจอได้ดี แต่ว่ามันดูเกะกะไปนิดนึงนะครับ เกะกะตรงพื้นที่วางของด้านหน้าโต๊ะคอมอะไรเงี้ยเผื่อจะวางต้นตะบองเพชร วางมือถือวางอะไรก็จะติดขาตรงนี้นะฮะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายครับ เป็นเรื่องของการดีไซน์แล้วกันนะฮะ และตัวขาจอเนี่ยเขาจะมีการเว้าร่องตรงกลางครับ เอาไว้ลอดสายไฟได้นะฮะ ลอดสาย HDMI ลอดสาย Type-C ลอดสายอะไรได้หมดเลย ยกเว้นสายอะแดปเตอร์ครับติดตัวแกนแม่เหล็กเฟอร์ไรต์ยัดไม่เข้านะฮะน่าจะขยายรูออกมาอีกนิดนึงจะได้จัดสายได้เป็นระเบียบได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะฮะการจัดสายถือว่าเป็นเรื่อง easy cable tie ผูกก็จบนะครับส่วนด้านหลังจอก็ไม่มีอะไรครับเรียบๆโล่งๆจอตัวนี้ไม่มีลำโพง built-in อยู่ภายในนะครับได้ขนาดนี้ก็คุ้มแล้วนะฮะซึ่งด้านหลังนะครับสังเกตดูดีๆเนี่ยจะมีรูสำหรับยึดน็อตนะครับ4จุดเป็นเมาส์แบบ 75x75 ใช้กับขาจับจอขาตั้งจอต่างๆได้นะครับในกรณีที่อยากจะถอดขานี้ออกไปเพราะขานี้มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับได้แค่ก้มกับเงยเท่านั้นไม่สามารถบิดซ้ายบิดขวาอะไรได้นะฮะและหนึ่งสิ่งครับที่ผมชอบมากๆเลยจอราคาแพงหลายรุ่นจอ 4 5 5,000 6,000 7,000 บางรุ่นยังไม่มีคือจอยสติ๊กครับนี่ตัวจอยสติ๊กเป็นแบบโปร่งใสเลยนะครับซึ่งตัวจอยสติ๊กตัวนี้เนี่ยนะครับใช้การปรับควบคุมเมนูต่างๆสามารถปรับได้ง่ายมากจะกดจะเข้าจะซ้ายจะขวาคือกดได้ง่ายแล้วไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายไม่มีหัวร้อนจากการกดผิดแน่นอนนะฮะแล้วจะมีไฟนะครับไฟสีแดงกับไฟสีน้ำเงินบ่งบอกสถานะการทำงานอีกด้วยนะครับส่วนพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆครับพอร์ตแรกเป็นพอร์ตอะแดปเตอร์นะครับ DC in แล้วก็จะมีแจ็ค 3.5 นะฮะสำหรับเสียบหูฟังหรือลำโพงผ่านทางหน้าจอคอมอะไรพวกนี้ และถัดมาเป็นพอร์ต HDMI 1.4 และพอร์ต Type-C นี่รองรับ Display Port ผ่านทาง Type-C นะครับใครใช้พวก MacBook Ultra Thin นี่บอกเลยว่าต่อผ่าน Type-C ได้เลยนะครับถือว่าสะดวกมากไม่ธรรมดานะราคาแค่นี้ให้ Type-C มาด้วยถือว่าคุ้มนะครับซึ่งโดยรวมนะครับเรื่องการดีไซน์จอไม่มีอะไรซับซ้อนหวือหวามากมายเน้นการใช้งานทั่วไปนะครับต่อไปครับเราไปดูเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพ panel หน้าจอกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงไปดูกันครับสำหรับหน้าจอตัวนี้ครับ sRGB ขอบเขตสีอยู่ที่ 98% นะครับให้ DCI P3 91% NTSC 84% และ Adobe RGB ที่ 87% นะครับส่วนค่ามาตรฐาน Tone Response นะครับก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับค่ามาตรฐานแกมมามากนักนะครับค่อนข้างหลุดเส้นสีฟ้าไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยแม่นยำมากนักถัดมาครับที่ Brightness ครับความสว่างหน้าจอ Contrast เป็นมาตรฐาน default จากโรงงานนะครับปรับแค่ Brightness หน้าจออย่างเดียวความสว่างสูงสุดที่วัดได้อยู่ที่ 274.3 นะครับ ส่วน Contrast Ratio หน้าจอนะครับอยู่ที่ 800 ต่อ 1 และค่า White Point อยู่ที่ 6,600 นะครับ เป็น White Point สูงสุดสำหรับหน้าจอตัวนี้ ส่วนเรื่องเมนูการใช้งานนะครับ เริ่มกันที่ Display ก่อนเลยนะครับ Brightness นะครับ ปรับได้ Contrast ปรับได้นะครับ HDR เปิดปิดได้ตรงส่วนนี้นะฮะ ก็ปรับเป็น auto ไปเลยนะครับ แล้วก็ค่อยไปปรับตรงหน้าจออีกทีนึงเนาะ แล้วก็ถ้าเปิด HDR เนี่ยไอ้พวก Brightness Contrast ต่างๆเนี่ย จะไม่สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ต้องเลือกเอานะครับ ใครอยากจะใช้หรือไม่อยากจะใช้ก็เปิดปิดได้ ถัดมาครับ Black Equalize นะครับ ปรับได้ รวมถึงโหมดต่างๆนะครับ Standard Poor Saving Game Movie แล้วก็ Gorgeous Mode นะครับ ก็มีให้ปรับหลายโหมดมากเลยทีเดียว Eye Shield แล้วก็ Read นะครับ Read นี่ลองเปิดดูหน่อยดีกว่า เป็นโหมดขาวดำเลยนะครับ เหมาะกับการอ่านการ์ตูนมากเลยนะเนี่ย แล้วก็ Eye Shield ครับ ปรับลดแสงสีฟ้าครับ ก็ ถ้าชอบแบบสวยๆ ก็เปิดโหมด Standard ไปก็ได้ แล้วก็ส่วน Color ครับ ตรงนี้ Color Temperature ครับ สามารถปรับค่า White Point ได้นะครับ สูงสุดที่ 9,300 เคลวินนะฮะ ก็จะติดฟ้าๆหน่อยตรงส่วนนี้ ซึ่งจากที่เราวัดเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ 6,500K เลยนะครับ เพราะว่าเราวัดได้ที่ประมาณ 6,300 6,400 แกมมาครับ เลือกได้ 1.8 2.0 2.1 2.2 2.4 นะฮะ Hue Saturate Low Blue Light นะครับ ปรับตรงส่วนนี้ได้หมดเลย Input ครับ เลือกได้ทั้ง HDMI Type-C หรือว่า Auto Switch Input นะครับ แล้วก็ System ครับ ภาษา OSD Set นะครับ ตั้งค่าเวลาต่างๆ ได้ ปรับความดังเสียงผ่านพอร์ต 3.5 นะครับ แล้วก็ Adaptive Sync เลือกเปิดปิดตรงนี้ได้เลย แนะนำว่าเปิดไว้นะครับ Adaptive Sync เหมาะกับการเล่นเกมเป็นอย่างมากนะครับ ก็รองรับได้ทั้งการ์ดจอ NVIDIA แล้วก็ AMD เลยนะฮะ รวมถึงการ์ดจอ On Board ของ Intel ด้วย และที่พิเศษมากนะครับ คือการปรับเป็นโปรไฟล์ได้เลยครับ User 1 User 2 User 3 นะฮะ ใครที่ปรับแล้วก็เป็นโหมดอ่านหนังสือ โหมดทำงานทั่วไป โหมดเล่นเกม คุณสามารถเลือกปรับตรงนี้ได้เลย ถือว่าสะดวกมากนะครับ ตรงส่วนนี้จอบางรุ่นยังไม่ให้หมดเลยนะครับ การเซฟค่าเป็นโปรไฟล์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับหน้าจอ SKYWORTH F24B33F ตัวนี้นะครับแหมก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องสเปคกับราคาบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนส่วนเรื่องความประทับใจแรกนะครับสำหรับตัวผมเองพอดีมีเพื่อนผมเนี่ยให้ผมดูหน้าจอให้หน่อยราคาถูกๆเนี่ยใช้งานทั่วไป ผมก็ดูของไอภาสันเนาะแล้วไปเห็นหน้าจอตัวนี้ครับ SKYWORTH ก็ยังไม่รู้ยี่ห้ออะไรทีแรก เอราคาถูกเกินไปสเปคดูดีแต่ราคาดูแล้วยังลังเลมันถูกเกินไป แต่พอได้มาจับตัวจริงเฮ้ย คือดีดีเกินราคานะฮะทั้งเรื่องการควบคุมนะครับผ่านปุ่มเมนูที่เป็นแบบจอยสติ๊กเองการเชื่อมต่อต่างๆเอง ใครเป็นสายทำงานจอตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เล่นเกมได้นะใครว่าเล่นเกมไม่ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเรื่องการเล่นเกมนะครับเกมทั่วไปเช่น The Sim เกมพวกสร้างเมือง RTS วางแผนไม่ได้ใช้ความลื่นไหลในการเล่นเนี่ยจอตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับ ส่วนใครสนใจครับก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง JIB นะครับวาดาน่าไปดูหน้าร้านได้เลยนะครับ น่าจะมีวางตั้งไว้ในบางสาขานะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ของ Deva iPazzan เองนะครับ Shopee Lazada TikTok แล้วก็ Line Shop นะครับ โอ้โหช่องทางนี้เพียบ และเรื่องการรับประกันจอนี้ครับ รับประกันที่ 3 ปีเต็มดังนั้นมั่นใจได้เลยในคุณภาพและการใช้งานเดว่าประกันเทพ แต่ว่าหน้าจอตัวนี้ไม่รวมกับประกันเดว่าแคร์นะครับเดว่าแคร์ต้องเฉพาะจอเดว่าไอภาสันเท่านั้นนะ ส่วนใครมีข้อสงสัยตรงส่วนไหนนะครับ สามารถสอบถามทาง Facebook เดว่าไอภาสันได้โดยตรงเลยนะครับ มีแอดมินตอบตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอน หรือพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใน description ด้านล่างได้ ถ้าผมสะดวกเดี๋ยวผมก็ไปตอบให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ดูแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย